ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับมาผมมาเจอกับบ่าวแหลมเนาะครับเนาะครับหลังหวยลาวพัฒนาออกครับพี่น้องครับมือขึ้นครับผมครับหวยลาวพัฒนาครับผมครับก็ได้ออกไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะครับเนาะครับต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับ ใจวีใจว่อนเนาะพี่น้องครับเห็นพี่น้องเขามาติดตามเขามาเบิ่งกันเยอะครับ เป็นเรื่องที่ ครับนักคิดนักคำนวณหรือว่าอาจารย์คำนวณทุกท่าน จะบ่แตกต่างกันดอกครับผมครับกะคือความเป็นห่วงเนาะครับเนาะครับ ฟันหน่อยตัวครับ ก็อยากให้แนวทางนี้ครับกระชับลงมาอีกเนาะพี่น้องครับก็พลาดไปพี่น้องครับเลขวิ่งมื้อนี้หลุดหมดเลยครับผมบ่ว่าจะวิ่งสองหรือว่าวิ่งเจ็ดเนาะครับเนาะครับเพราะว่าเมื่อคืนครับผมครับรัฐบาลลาวเนาะครับเนาะครับหรือว่าลาวพัฒนาของเฮานี่เองครับ ครับเลขที่ออกเนาะพี่น้องครับ เลขทั้งหมด ที่เป็นครับผมขออนุญาตครับผมเลขหกตัวก่อนนะครับเนาะ ครับหกตัวเมื่อคืนนี่เก้า แปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก ครับแปด เก้า ห้า หนึ่ง สาม หก สามตัวบน หนึ่ง สาม หกครับผมสองตัวล่าง ครับห้าหนึ่งนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมผู้โชคผู้มานครับก็ถือว่าครับผมครับ ดีใจนำเพิ่นเนาะครับเนาะครับผู้บ่ทันโชคท่านหมานครับผมครับตามต่อกันครับพี่น้อง ครับสำหรับชุดวินเนาะครับเนาะ เดินมาเฉพาะเลขห้าเสียดายครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะครับเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันก็ยากที่เราจะไป แผงตัวเลขครับนอกจากว่าบ่าวแหลมจะฟันหาเจ็ดครับพี่น้องครับหาหนึ่งค่อยจะ แนะนำหรือว่าเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะครับเนาะครับดังนั้นมาลักษณะนี้ครับ ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องกันเลยแหละ ครับสำหรับครับผมงวดที่จะถึงกันฝากพี่น้องเข้ามาแล้วกดติดตามเอาไว้ครับจะไม่ได้พลาดตัวเลขแนวทางครับ เดินดีนะครับเนาะครับ เข้าติดกันมาสามงวดแล้วครับหลุดงวดนี้ครับพี่น้องก็คือวันศุกร์ที่สิบห้าตามกันต่อครับผมครับกับวันจันทร์ที่สิบแปดเนาะพี่น้องเนาะครับแนวทางบ่าวแหลมจะเดินต่อกันหรือเปล่าครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาติดตามเข้ามารับชมกันเบิ่งเด้อพี่น้องครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับการพิจารณาการเห็นตัวเลขเห็นคลิปแนวทางบ่าวแหลมพี่น้องก็อย่าลืมครับผมให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมครับผมผลงานของบ่าวแหลมกันนำเด้อครับผม ครับสำหรับครับผมหวยลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับขออนุญาตปรับมุมกว้างนิดนึง ครับพี่น้องจะได้เบิ่งชัดเจนตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะเพราะว่าเห็นพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมหลายท่าน บางท่านก็คอมเมนต์เข้ามาว่าเอาบ่าวแหลมขอชัดๆตัวใหญ่ๆให้แน่ครับก็พยายามครับพี่น้องครับ จะพยายามโฟกัสให้เนาะครับเนาะเพราะตัวเลขบ่หลายหางอยู่แล้ว ครับสำหรับหวยลาวพัฒนาครับผมครับในงวดที่จะถึงกันครับพี่น้องครับวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบแปด ครับ ลาวพัฒนาครับผม บ่าวแหลมพารวย ครับไปเบิ่งเลขวิ่งกันก่อนเลยพี่น้องครับสำหรับเลขวิ่งนะครับเนาะบ่าวแหลมกับฟันให้พี่น้องครับผมครับตัวเดียวเหมือนเดิมถ้าถามว่างวดนี้ครับผมครับมีความมั่นใจขนาดใดเนาะครับเนาะครับกะ ลงตัวพอสมควรเลยพี่น้องครับ ถือว่าครับผมบ่าวแหลมกะมั่นใจเนาะครับเนาะครับบ่ว่าจะเป็นเลขวิ่งหรือว่าตัวฟันครับผมลองเข้ามาพิจารณากันเบิ่งครับ งวดนี้ครับผมบ่าวแหลมมีตัวเลขสี่ตัวฝากพี่น้อง เอฟ ซี กันนำเนาะครับเนาะเพราะว่าอยู่ในกลุ่มครับผมครับพี่น้อง เอฟ ซี ใจความสนใจกับแนวทางสี่ตัวครับซึ่งงวดที่ผ่านมาสี่ตัวบ่าวแหลมฟันลงกลุ่มกะครับผมสามหกห้าห้าครับพี่น้องครับ นั่งคิดครับผมระหว่างห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสองนี่ครับผมครับ ถ้าจับหลายตัวเนาะพี่น้องครับแตกสี่ตัวครับเมื่อคืนนี้เนาะครับเนาะแต่ว่า ด้วยความที่ว่า ขั้นให้หลายก็คิดน้ำพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็เลยครับตัดสินใจเลือกสามหกห้าห้าเนาะครับเนาะครับลงไปครับ ฮะบ่เป็นหยัง ครับพิจารณากันใหม่เนาะครับเนาะครับไปต่อเลยพี่น้องครับสำหรับครับผมครับเลขวิ่งครับผม บนล่างวิ่งรูด ครับฟันให้พี่น้องนะครับเนาะ ครับ หางเดียวกันเลย เอาครับผมเลขวิ่งได้พี่น้องครับผมวิ่งแปดครับผมครับตัวฟันครับผม แปดสี่เน้นๆกันเลย ครับ อ่ะขออนุญาตให้ไล่นิดนึงครับผม โอ้โห ว่าจะให้ไล่เนาะพี่น้อง ครับ เกิดความผิดพลาดในขณะอัดคลิปก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะครับเล็กๆน้อยๆบางครั้งมือไปสัมผัสมันก็ เปลี่ยนโหมดให้บ่าวแหลมแล้ว ครับเพราะว่าปากกานี่ก็เป็นเหมือนเมาส์ตัวหนึ่ง ครับ อ่าถือว่าชัดเจนกันนะครับเนาะครับไปเบิ่งครับผมสำหรับครับผม ตกกันตัวรองนะครับเนาะให้อีกสามหางครับพี่น้องครับถือว่าบ่เยอะเนาะครับเนาะ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดครับผม ครับสำหรับเลขสามตัวครับพี่น้องกับ สามตัวก็จะมี สองห้าแปด บ่าวแหลมกำลังพิจารณาว่าจะวางเลขสี่ตัวไว้มุมใด สองห้าแปด สองแปดสี่ ห้าแปดสี่ครับ สำหรับครับผมครับตัวที่เราควรระวังนะครับเนาะ เลขสองตัวนี่ ครับ เลขสองตัวตัวที่ควรระวังก็คือ แปดเจ็ดครับพี่น้อง ขออนุญาตครับผมขออนุญาตให้ไล่ ตัวรองนะครับเนาะครับเอาไว้พี่น้องครับผมครับพิจารณากันเบื้องนำครับ สามตัวเด่นครับพี่น้องสามตัวเด่นก็จะเป็น สองแปดสี่เด้อครับผมครับลองพิจารณากันเบิ่ง กับลาวพัฒนาครับผม ครับชัดเจนกันเนาะครับเนาะครับงวดนี้หวังว่าจะถูกใจพี่น้อง เอฟ ซี กันครับผมครับเห็นคอมเมนต์เข้ามากันเยอะครับเพราะว่าครับตัวเลขตัวน้อยครับ งามอยู่เบิ่งออกตัวน้อยแต่ว่าครับ อยากให้ตัวใหญ่เลยจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี นะครับเนาะครับถือว่าชัดเจนอยู่พี่น้อง เอาขออนุญาตครับผมฝากสี่ตัวอีกครับผมไว้พิจารณากันเบิ่งเพื่อมีผู้ตามหาเนาะครับเนาะ ขออนุญาตเอาตัวเด่นขึ้นหน้าเด้อพี่น้อง <coughs> ครับขอประทานอภัยครับตื่นแต่เช้าเป็นจังซี่แหละพี่น้อง แปดสี่หกศูนย์ ครับแปดสี่หกศูนย์ แปดสี่ห้าแปด แปดสี่หกเก้า เจ็ดสามห้าแปดครับ ฝากพี่น้องครับผมพิจารณากันเบิ่งครับผมแคปหน้าจอไว้ครับผมกับหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยกันครับพี่น้อง ครับฝากพิจารณากันเบิ่งเด้อครับผมครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมกันอยู่ครับผมแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับพี่น้องกับหวยลาวพัฒนาบ่าวแหลมพารวยครับผมวันจันทร์ที่ สิบแปด นะครับเนาะ ครับวันจันทร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ลาวพัฒนาครับขออนุญาต ปรับนิดนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี มองเห็นบ่ชัดครับ ครับสำหรับเลขวิ่งครับผมฟันแปดเนาะครับเนาะครับเลขวิ่งครับผมตัวเดียวหางเดียวครับถ้าแปดเดินครับผม มีเห็นแน่นอนครับผมแปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดเนาะครับเนาะครับถ้าแปดบ่เดินครับพี่น้องครับท่านใดอยากกันเนาะครับเนาะครับ วิเคราะห์สังเกตมาโดนแล้วครับผมพี่น้องกะ วิ่งสี่หรือว่าเด่นสี่ครับแปดกับสี่เอาไปแลนได้เลยเด้อครับพี่น้องครับถ้าสี่เดินครับผมจะมีสี่แปด สี่เก้านะครับเนาะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่งประมาณนี้ครับผมฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมพิจารณากันเบิ่งก่อนจากกันขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวแหลมทุกคู่ทุกคนครับผมโชคหมานร่ำรวยเนาะครับเนาะไปกับหวยลาวพัฒนาของบ่าวแหลมพารวยครับ ก่อนจากกันจริงๆก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้องที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะครับเนาะเห็นหลายท่านครับผมครับคอมเมนต์เข้ามาครับก็ขอบคุณครับผมที่พี่น้องบ่ลืมบ่าวแหลมครับผมครับหายไปตั้งเป็น สองสาม เดือนกลับมาเบิ่งเนาะครับเนาะมาเบิ่งงวดที่มันหลุดบ่าวแหลมก็เสียใจอยู่ครับ เป็นห่วงครับเป็นห่วงพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อคืนคำนวณถือว่าเติบหนึ่งเลยพี่น้องครับ กะหวังว่าเนาะครับเนาะครับงวดนี้จะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังครับลองพิจารณากันเบิ่งเด้อครับผมครับดีใจครับผมเห็นพี่น้องกลับมาเบิ่งเนาะครับเนาะมาติดตามครับอยากเบิ่งสูตรอยากเบิ่งครับผมแนวทางลักษณะใดแนะนำบ่าวแหลมเข้ามาเด้อพี่น้องบ่าวแหลมยินดีครับผมจัดให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็นการคำนวณตัวเลขแนวทางลงให้เบิ่งหรือว่าของอาจารย์ท่านใดที่อยากเห็นอยากให้บ่าวแหลมตามครับผมครับกะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวแหลมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม